ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน บางครั้งชีวิตตกต่ำอาจเป็นเพราะบาป11ประการนี้หรือเปล่า บาปเป็นกรรมที่ทำให้ชีวิตเราตกต่ำ คืออุปสรรคที่ขวางทุกความสำเร็จ หยุดทุกบาปได้ ชีวิตดีขึ้นบาปนั้นประกอบด้วยเจตนาและไม่เจตนา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นต้องไม่ดี การเกิดบาปเป็นไปได้3หนทางด้วยกัน คือทางวาจา ทางกาย และทางใจ ในทางธรรมมีการกล่าวถึงบาป11อย่างที่เราอาจเผลอทำนั้นมีอยู่ว่า ข้อที่1การคบคนพาลไม่คบบัณฑิตเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลกันไหมการที่เราคบคนเช่นไรต่อให้เราดีแค่ไหนหากเพื่อนที่เราคบด้วยเป็นคนไม่ดีเขาก็อาจจะชักนำเราไปสู่ทางที่ไม่ดีเช่นกัน ข้อที่2การเป็นผู้เกียจคร้านไม่เอาการเอางานไม่ขยันทำมาหากินทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าไม่มีเงินมีทองดูแลตัวเองไม่ได้ต้องกลายเป็นภาระสังคม ข้อ 3 การเป็นผู้ไม่กตัญญูรู้คุณต่อบุพการียกตนเป็นใหญ่ไม่เห็นใจพ่อแม่คนแบบนี้ไม่รู้คุณคนส่งผลให้เขาไม่เจริญในหน้าที่การงานคนไม่นับหน้าถือตาไม่มีคนเคารพรัก ข้อ 4 การชอบโกหกไม่รักษาคำพูดเพราะหากคุณโกหกหนึ่งครั้งคุณจะต้องโกหกตลอดไปไม่มีใครจำได้ว่าตนเองพูดอะไรหากว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ข้อ 5 ความตระหนี่ถี่เหนียวและเห็นแก่ตัวเราประหยัดได้เราขี้เหนียวได้แต่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวบางทีการที่มีน้ำใจต่อผู้อื่นก็ทำให้ผู้อื่นเห็นใจเรากลับได้เหมือนกันหากเป็นคนเห็นแก่ตัวต่อไปก็จะไม่มีคนคบหากลายเป็นคนที่สังคมไม่ยอมรับทำอะไรก็จะไม่มีคนสนับสนุน ข้อ 6 ความแข็งกระด้างไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เคารพผู้ใหญ่ทำให้ไม่มีใครอยากคบหาด้วยไม่มีคนอยากนับหน้าถือตาในสังคม ข้อที่ 7 การมัวเมาในอบายมุข ข้อที่ 8 การไม่ยินดีสันโดษในคู่ครองของตนเอง ข้อที่ 9 การไม่รู้จักปล่อยวางในกามารมณ์และไม่รู้จักยินดีในพรหมจรรย์ ข้อที่ 10 ยกย่องให้เกียรติคนเลวให้มีอำนาจเหนือตนเอง ข้อ 11 การไม่รู้จักอยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงของชีวิต หนทางแห่งความเสื่อม 11 ประการนี้ พระพุทธองค์ท่านย้ำเสมอว่าเป็นทางเสื่อมที่สุดที่มนุษย์ควรเลี่ยงที่สุด เพราะในบางครั้งเราอาจเผลอกระทำไป แต่ก็จะปิดทางเจริญทั้งปวงนั้นอยู่ดี มันดึงชีวิตตกต่ำอย่างที่สุด ปิดทุกทางบุญ หากละทั้ง 11 ข้อนี้ได้ จะเกิดบุญใหญ่ เปิดทางบุญขึ้น เปิดทางเจริญให้แก่ชีวิตของตน เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราทุกคนควรจะเกรงกลัวต่อบาป เพราะโลกเราที่มันเป็นแบบนี้ เพราะคนเราไม่ละอายต่อบาป ไม่รักษาศีล ใจร้อน และยังยึดติดกับวัตถุมากเกินไป จนทำให้เราลืมเรื่องของบาปกรรมไป หากละบาปได้ด้วยบุญกุศล ทุกชีวิตย่อมพ้นทุกข์ได้ เป็นสุขได้ กลับมามีสุข เจริญรุ่งเรืองได้จริง ชาตินี้เลยไม่ต้องรอ พระพุทธเจ้าเคยปรารภธรรมหนึ่ง กับพระองคุลีมานว่าอย่าใคร่ครวญคิดถึงอดีต หรือกังวลหาอนาคต เพราะการมัวคิดถึงอดีตไม่ช่วยอะไร การกังวลถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนก็ไม่มีประโยชน์ มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่ทำได้ แก้ไขได้ คนที่เคยทำผิดแล้วละเสียได้ ทำความดีความเพียรก็พ้นทุกข์ได้ ยังโลกให้สว่างได้ เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นก้อนเมฆ ท่านองคุลีมานก็ทำตาม ไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ยังโลกให้สว่างได้ด้วยพระธรรมสืบไป คนที่เคยทำผิดมากมาย ขอเพียงสำนึกและกลับตัวได้ ก็ยังไม่สายเกินไป ยังมีโอกาสที่ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ขอเพียงพยายามทำให้ถึงที่สุด ผู้เคยทำบาปอกุศล แล้วละได้ด้วยกุศล ย่อมทำให้โลกนี้สว่างไสวได้ ชีวิตรุ่งเรืองได้ เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆ ยิ่งละบาปได้มาก บุญที่ทำก็มีโอกาสส่งผลมากต่อชีวิต ครูบาอาจารย์ท่านย้ำเสมอ ไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูได้ การละบาปนั้นก็เป็นบุญ เป็นการเพิ่มศีลบารมี สัจจะบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาด้วย ดีทั้งนั้น ไม่ทำบาปเอง ไม่สนับสนุนให้คนทำบาป ไม่ยินดีที่เห็นคนทำบาป คือตัวช่วยให้เรารักษาศีลได้มั่นคง ไม่ด่างพร้อย ไม่บกพร่อง บาปก็เหมือนยาพิษไม่ว่าเราจะใส่น้ำบริสุทธิ์มากเท่าใดถ้ายังคงทำบาปไปด้วยหรือมากกว่ายาพิษที่เราเติมเข้าไปตลอดจะทำให้ชีวิตเราพินาศได้เมื่อกรรมนั้นส่งผล บาปที่ทำเป็นอาจินบาปหนักจะปิดทางบุญที่รอส่งผลเพราะกฎแห่งกรรมเบื้องต้นนั้นกรรมใดที่มีมากกว่าจะส่งผลก่อนจึงเป็นเหตุหนึ่งที่หลายคนบอกว่าทำบุญเท่าไหร่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะบาปนั้นยังมากยังส่งผลอยู่ เพราะฉะนั้นการละบาปสำคัญมากยิ่งละบาปได้มากเท่าใดชีวิตก็จะดีขึ้นบุญก็จะส่งผลเร็วขึ้นทำไมการละบาปสำคัญมากกว่าการทำบุญเพราะทำยากกว่าบุญมากกว่าเป็นระดับจิตใจที่ต้องอดทนอดกลั้นต่อกิเลสต่อความอยากต่อความสนุกต่อสิ่งยั่วยวนอย่าเลยที่บอกว่าทำบาปเพราะความจำเป็นลองตั้งสติมีสติทุกวินาทีจะรู้ว่าเราละบาปได้มีทางออกมากมายเราทุกคนรู้ว่ากรรมมีผลมากต่อชีวิตเร่งละบาปสร้างกรรมดีให้มากกว่าให้บุญนั้นส่งผลกันเถิดอย่าประมาทในกรรมเลยร่วมสร้างตัวอักษรธรรมเพื่อหนุนนำทุกดวงจิตสู่ความสว่างมีชีวิตที่ดีงามบุญกุศลเปรียบได้ดังสร้างองค์พระปฏิมาไม่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์ธรรมปฏิบัติเรื่องของกรรมกฎแห่งกรรมให้เข้าใจจิตคลายทุกข์มีกำลังทำความดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเป็นกำลังสำคัญแห่งพระพุทธศาสนาประเทศชาติล้วนบุญใหญ่ทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจเสบียงบุญที่ได้เรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเพื่อเป็นธรรมทานสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ